พระนอนกินเณร จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2460 ณ วัดเขากบ วัดแห่งนี้มีโบสถ์เล็กๆ อยู่ที่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ที่ทางด้านข้างนั้นมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง เป็นพระพุทธรูปปางนอน ขนาดเท่ากับคนจริง ประดิษฐานอยู่ที่พื้นที่ส่วนนี้ ซึ่งก็ดูอึมครึมและน่าสะพรึงกลัว จนไม่มีผู้คนหรือชาวบ้านกล้าที่จะย่างกรายเข้ามา แม้จะเป็นเวลากลางวันก็ตาม ในช่วงเวลาต่อมาหลวงพ่อทองได้เดินทางธุดงค์ผ่านมาบริเวณนี้ และท่านก็ได้เริ่มพัฒนาและซ่อมแซมโบสถ์หลังนี้ โดยได้ความช่วยเหลือจากเหล่าชาวบ้าน จนพื้นที่นั้นสะอาดสะอ้านและก็ดูน่าเข้ามา หลังจากนั้นจึงได้มีชาวบ้านเริ่มทยอยมาทำบุญ และก็ช่วยเหลือหลวงพ่อเพื่อสร้างวัดให้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ มีคนมาบวชพระและบวชเณรเป็นจำนวนมาก และเนื่องด้วยที่ว่าจำนวนเณรที่มีเยอะเกินกว่าที่พระจะดูแลไปทั่วถึง จึงได้มีสามเณรมักจะชอบแอบออกไปวิ่งเล่นกันในช่วงเวลากลางคืนบริเวณโบสถ์เก่าท้ายวัด ในตอนนั้น พระผู้ดูแลได้รู้ว่ามีสามเณรหายไปจากวัดหนึ่งรูป ซึ่งเณรรูปอื่นๆนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มีเณรหลายรูปได้ออกไปวิ่งเล่นกันที่แถวแถวโบสถ์เก่าท้ายวัด เมื่อพระผู้ดูแลได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเจ้าอาวาส ท่านนั้นก็ได้มีแนวความคิดว่า สามเณรน่าจะหนีกลับไปที่บ้าน เพราะยังเด็กอยู่ เลยอาจจะคิดถึงบ้าน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้ข้อสรุปลงเช่นนี้ และเรื่องราวการหายตัวไปของสามเณรรูปนั้นก็ได้ถูกพูดถึงในหมู่สามเณรด้วยกัน โดยสามเณรไก่ผู้เป็นหัวโจกในการออกไปเดินเล่นเที่ยวเล่นกันในตอนกลางคืน เขานั้นอยากจะรู้เหมือนกันว่าเณรที่หายไปนั้นได้หายไปไหนกันแน่ เฮ้ยไอ้เปียก มึงคิดว่าไอ้เณรพรมันหายไปไหนของมันวะ เณรเปียกก็ได้ตอบกลับไป พร้อมกับบอกว่าในครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอกับเณรพรที่หายไปนั้น คือบริเวณไหน
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเณรพี่ไก่แต่ว่าวันนั้นน่ะตอนที่เราไปวิ่งเล่นกันน่ะผมเห็นมันวิ่งไปทางพระพุทธรูปนอนนะตรงโบสถ์เก่าอ่ะ งั้นคืนนี้เราลองแวะไปหาแถวนั้นกันไหมอ่ะพี่เณรไก่
เออ แบบนั้นก็ดีว่ะ งั้นบอกเณรตุ๋ยกับเณรดำด้วย ว่าคืนนี้พวกเราอ่ะจะลองไปตามหาเณรพรกัน ในคืนนั้นเณรไก่ได้พาเณรเปียกเณรตุ๋ยและเณรดำออกจากกุฏิไปเพื่อตามหาเณรพรแถวแถวโบสถ์เก่า ในขณะที่ทุกๆคนกำลังเดินสำรวจอยู่นั้นบรรยากาศโดยรอบก็ดูมืดครึ้มและเงียบสงัดวังเวงมีลมพัดกรรโชกหวีดหวิวเป็นระยะน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากที่เณรทั้งสี่นั้นได้เดินวนเวียนหาโดยรอบโบสถ์อยู่พักใหญ่ก็ไม่ได้พบเจออะไรทุกๆคนจึงได้ตัดสินใจว่าพวกเขานั้นจะกลับไปที่กุฏิ แต่เมื่อพวกเขาเดินกลับไปถึงที่กุฏิก็ได้พบว่าเณรดำได้หายไป เณรเปียกได้เห็นดังนั้นจึงได้ร้องออกมาอย่างตกใจ
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเนี่ยพี่ไก่ไอ้ดำหายไปไหนวะ
เณรไก่มีท่าทางตกใจก่อนที่จะหันไปมองเขาได้มองหันซ้ายหันขวาซึ่งก็เพื่อมองหาเณรดำชิบหายแล้วไงละมึงมันหายหัวไปไหนของมันวะเนี่ยไอ้ตุ๋ยมึงเห็นมันเปล่าวะมันเดินอยู่ข้างหลังมึงอะ เณรตุ๋ยทำหน้างงๆก่อนที่จะตอบกลับไป ไม่เห็นเหมือนกันน่ะก็ตอนผมเดินกลับมาผมก็กลัวไม่กล้าหันกลับไปมอง ในช่วงรุ่งเช้าเณรทั้งสามเลือกที่จะปิดปากเงียบเรื่องนี้เพราะกลัวจะโดนหลวงตาดุเอาเรื่องที่พวกเขานั้นแอบออกไปวิ่งเล่นกันในตอนกลางคืน เมื่อพระผู้ดูแลได้มาตรวจกุฏิและก็ได้พบว่าเณรดำได้หายไปเป็นรายที่สองทางเจ้าอาวาสนั้นก็เริ่มเอะใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้แต่แม้จะเค้นถามกับเหล่าบรรดาเณรทั้งสามก็ไม่ได้คำตอบอะไรมากมายนัก ในวันนี้โยมพ่อกับโยมแม่ของเณรพรได้มาทำบุญที่วัดและก็ได้รู้ว่าเณรพรผู้เป็นลูกชายนั้นได้หายตัวไป2 คืนแล้วโยมพ่อของเณรพรและโยมแม่นั้นได้บอกกับหลวงตาว่าเณรพรไม่ได้กลับไปที่บ้านแต่อย่างใดแล้วสามเณรก็หายตัวไปไหนไม่รู้ ในวันนั้นทั้งพระและญาติโยมก็ได้ออกเดินทางตามหาเณรพรที่หายไปพร้อมกับเณรดำด้วยแต่ก็ไม่ได้พบเจออะไร ด้านพระผู้ดูแลนั้นท่านได้เดินออกไปสำรวจแถวแถวบริเวณโบสถ์เก่าท้ายวัดท่านนั้นได้กลับมาบอกว่าเห็นเศษผ้าจีวรขาดขาดติดอยู่ที่ปากของพระพุทธรูปที่โบสถ์ท้ายวัด ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าเห็นอยู่แบบนี้หลายครั้งแล้วแต่ก็มีมาใหม่เรื่อยๆ ในตอนแรกพระผู้ดูแลก็คิดว่าอาจจะมีใครมาเล่นพิเรนกลั่นแกล้งแต่ท่านได้มาสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปองค์นี้นั้นมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาจากในตอนแรกที่ท่านเห็นว่าพระพุทธรูปปางนอนองค์นี้นั้นมีขนาดเท่ากับคนจริงๆแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงเวลานี้ขนาดความยาวของพระพุทธรูปรูปนี้นั้นมีขนาดยาวถึง2 เมตรซึ่งสูงใหญ่กว่าคนปกติในระดับหนึ่งเลย ในตอนแรกๆนั้นท่านก็คิดไปว่าท่านคิดมากไปและก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไร ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทางด้านเจ้าอาวาสจึงได้กำชับให้พระและสามเณรที่อยู่ภายในวัดนั้นห้ามออกไปนอกกุฏิในยามวิกาล และก็ได้ให้พระผู้ดูแลนั้นคอยจับตามองดูเหล่าสามเณรเอาไว้ให้ดีเพราะสามเณรที่หายตัวไปเหล่านี้นั้นส่วนมากมักจะอยู่กุฏิแถวแถวพระพุทธรูปและก็โบสถ์ท้ายวัด และแล้วในคืนนี้สามเณรไก่สามเณรเปียกและก็สามเณรตุ๋ยทั้งสามก็ได้วางแผนที่จะออกไปค้นหาความจริงกันแม้ว่าจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่ทั้งสามก็ได้พร้อมใจกันลงจากกุฏิและเดินไปทางโบสถ์เก่า พระผู้ดูแลที่ทางเจ้าอาวาสได้สั่งการเอาไว้ก็ได้จับตามองสามเณรทั้งสามทุกย่างก้าวและท่านก็ได้แอบติดตามไปเพื่อเฝ้าดูพฤติกรรมของสามเณรทั้งสาม พระผู้ดูแลได้สะกดรอยตามสามเณรทั้งสามไปจนถึงที่โบสถ์เก่า ในขณะเดียวกันสามเณรทั้งสามก็ได้เดินวนเวียนไปมาก่อนที่เณรเปียกนั้นจะร้องเอะอะโวยวายเสียงดังด้วยความตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระพุทธรูปตรงนี้หายไปไหนวะเณรพี่ไก่ สิ้นคำเณรอีกสองคนก็ได้หันไปมองและก็ได้พบว่าพระพุทธรูปได้หายไปจากจุดที่เคยตั้งอยู่ในช่วงเวลาที่เณรทั้งสามนั้นกำลังหวาดกลัวจนสุดขีดและลนลาน จู่ๆเณรเปียกก็ได้มองเห็นร่างเงาดำของอะไรบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ ร่างนี้นั้นได้เดินมาทางด้านหลังของเณรไก่ เณรเปียกร้องออกมาเสียงดัง
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
เมื่อเณรไก่และเณรตุ๋ยหันกลับไปมอง พวกเขาทั้งสองนั้นก็ได้เห็นร่างของสิ่งหนึ่งที่ชัดเจน เพราะร่างนั้นก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าของพวกเขา พระพุทธรูปได้สาวเท้าเข้ามาหาพวกเขาและก็จับร่างของเณรไก่ขึ้นไป โอ้ยช่วยด้วย เสียงเอะอะโวยวายของเณรนั้นได้ทำให้พระผู้ดูแลวิ่งมาดูและก็ได้เห็นภาพอันน่าสยดสยองของพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่และกำลังจับร่างของเณรรูปหนึ่ง พระผู้ดูแลจึงได้ตะโกนบอกให้เณรทั้งสองวิ่งมาหาท่าน เณรวิ่งมาหาหลวงพี่เร็ว เณรทั้งสองคนจึงได้รีบวิ่งเข้ามาหาหลวงพี่ ด้านพระผู้ดูแลนั้นจึงได้รีบพาเณรทั้งสองวิ่งไปที่กุฏิของเจ้าอาวาสและก็ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและเรียกเจ้าอาวาสให้ออกมาด้วยความตกใจ เจ้าอาวาสได้ออกมาจากกุฏิแล้วก็ได้เรียกพระทั้งวัดให้มาร่วมตัวกันจากนั้นจึงรีบเดินไปดูที่โบสถ์เก่าซึ่งในตอนนี้พระพุทธรูปก็ได้กลับมาอยู่ในสภาพปกติแต่เณรไก่นั้นได้หายตัวไป สิ่งที่ทำให้ทุกๆคนตกตะลึงก็เพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวนี้นั้นมีขนาดรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าคน3คนและที่สำคัญที่ปากของพระพุทธรูปองค์นี้นั้นยังมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ไปทั่วซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ ในตอนกลางคืนพวกสามเณรได้ออกมาวิ่งเล่นกันและพวกเณรนั้นก็โดนพระพุทธรูปองค์นี้จับกินเข้าไป ซึ่งก็มีพระบางรูปถึงก็บอกว่า ในยามค่ำคืนนั้นตอนที่พวกท่านได้ออกมาทำธุระหนักเบาก็ได้พบกับพระพุทธรูปองค์นี้เดินวนเวียนไปมาภายในวัด แล้วที่มันน่ากลัวมากก็คือพวกเขาได้พบเศษจีวรที่เปื้อนเลือดติดอยู่แถวปากของพระพุทธรูปองค์นั้น เมื่อได้เห็นว่าเรื่องราวเป็นเช่นนี้ทางเจ้าอาวาสจึงได้จัดให้มีเวรยามเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้ไว้จนเช้า ซึ่งก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้นจึงได้มีช่างมาทำประตู ซึ่งก็เป็นกรงเหล็กล้อมรอบพระพุทธรูปองค์นี้เอาไว้ ลักษณะดูคล้ายกับกรงขัง และหลังจากมีการสร้างกรงครอบพระพุทธรูปองค์นี้เอาไว้ ก็ไม่มีเหตุการณ์สามเณรหรือพระในวัดหายไปอีกเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ